สุนัขตัวน้อยที่มอบความสุขให้กับทุกคน แต่แล้ววันหนึ่ง ภัยร้ายก็มาเยือน น้องหมาตัวน้อยวัยเพียง1 เดือน ถูกสุนัขตัวใหญ่กัดจนกรามหักและพบว่ามีภาวะพยาธิเม็ดเลือด การผ่าตัดกรามหักในสุนัขวัยเพียง1 เดือน ที่มีภาวะพยาธิเม็ดเลือด ถือว่ามีความเสี่ยงอย่างมาก คุณหมอได้พิจารณาให้ทำการถ่ายเลือดก่อนผ่าตัด ดังนั้น การผ่าตัดในครั้งนี้ ทีมสัตวแพทย์ของโรงพยาบาลสัตว์เอราวัณต้องวางแผนการผ่าตัดอย่างละเอียดรอบคอบ และต้องควบคุมระยะเวลาในการผ่าตัดเพื่อความปลอดภัยสูงสุด การผ่าตัดต้องใช้ความระมัดระวังเป็นอย่างมาก เนื่องจากกรามหักอยู่ใกล้บริเวณเส้นเลือดใหญ่ หากพลาดเพียงนิดเดียวอาจอันตรายถึงชีวิต คุณหมอใช้การผ่าตัดด้วยเพจและสกรู เพราะเป็นวิธียึดตรึงกระดูกให้เข้ากับแนวเดิมได้มากที่สุด การผ่าตัดผ่านพ้นไปได้ด้วยดี น้องปลอดภัย และได้รับการพักฟื้นที่ห้อง CCU จนกว่าจะหายดี ทีมคุณหมอและพี่พยาบาลดูแลตลอด 24 ชั่วโมง และในวันนี้น้องได้กลับมาอีกครั้ง เพื่อติดตามอาการและถอดอุปกรณ์กับคุณหมอ โรงพยาบาลสัตว์เอราวัณดีใจเป็นอย่างมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการดูแลสัตว์เลี้ยงแสนรักของคุณ ให้กลับมามีรอยยิ้มที่สดใสได้อีกครั้ง